พี่เล็กมาเที่ยวหาคุณตาทวดนะคะ ทุกท่าน มาเที่ยวหาตาทวดจะให้ตาทวดลำ ลำกรเนาะตาทวดเนาะ ตาทวดลำกรนะคะ ที่นาเนาะ มาเที่ยวหาตาทวดที่นานะคะ ตาทวดลำเร็ว เล็กไชย แฟมิลี่ มาหาตาทวด เดี๋ยวตาทวดจะลำให้ฟังนะคะทุกท่าน เขาเรียกลำกรใช่ไหม
ก็
ลำกร
ลำล่อง
ลำล่อง
เรียกลำล่อง
ให้คุณทวดลำให้ฟังนะคะ อะไรก็ได้ตาทวดลำ <laughs> ตาทวด ร้องเลย
เดี๋ยวนี้จะจะลำให้
ลำ
จะจะเป็น ลำเขาเรียกลำเรื่องต่อกร
อ๋อลำเรื่องต่อกรใช่ไหม ลำเรื่องต่อกรนะคะท่าน
โอ้ยโอ้ยพอไหมแล้ว
คอไม่ไป
ขอไม่ไปแล้ว
เอาน้ำไหม คุณตาพูดไปเลยตาทวดพูดไป เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำให้ตาทวดก่อนนะคะท่านเสิร์ฟน้ำให้ตาทวดก่อน <laughs> ตาทวดบอกว่า คอไม่ไปละ คอไม่ไปตาทวดบอกคอไม่ไปนะคะ ให้ตาทวดลำก่อนลำเรื่องต่อกร
เปิดฉากลำเรื่องต่อกร
เปิดฉาก
แล้วบัดนี้เด็กมาแล้วลาตีแจ้งสว่าง ดาราทองแก้ฟ้าดาราแจ้งรัศมี จันทลาลับลีสิลงเหลี่ยมพระสิงคอน เด็กก่อนซ้อนลมตีปันทวีนอลมเฟือง ไผผู้คืนเมื่อห้องมีสองกะไคแน่ ไผบ่มีกูสอนมันร้อนแย่ดังกระผม เจ้าผู้พัวดอกอมบานเพิ่นสงามตาย วาสนาของชายจึงพบกันอยู่ถึงหาน สาวตาหวานคนโกไปยืนโชว์ตามตลาด ใส่ผ้าขาดดังขน้อยตาหวานจอยเพิ่นบ่เลี้ยว ใส่กระโปรงตัวเตียวเหี่ยวแบบนุ่งทันสมัย เกสลินหนังไทยเบิ่งบอนได้ปัดพอแล้ว ยังบ่เจ้าคือลาสาวมาฟังเรื่อง เครื่องประดับยบจองปันสาวหน่อย แม่นอยู่กรุงเด้อคุณลุงเอ้ยโอ้ยน้อมโอ้ยน้อมโอ้ย ลันน้ำ
อันนี้หนึ่ง หนึ่งเรื่องเหรอ
ต่อไปเป็นลำเพลิน
ลำเพลิน
อืม
ต่อไปเป็นลำเพลินนะคะทุกท่าน คุณตาทวดจะร้องลำเพลินให้ฟังนะคะ เมื่อกี้ลำเรื่องต่อกรหรอ
ใช่
ลำเรื่องต่อกร
ลำเพลินก็ลำเรื่องต่อกรเหมือนกันแหละแต่ว่ามันลำเพลิน
อ๋อ
จังหวะลำเพลิน
อ๋อ
ขอเชิญชวนมวลรวมผ้าป่าสามัคคี มารักษาประเพณีกันหมู่เฮา โนเอา ไว้ โอ้ยเนน้องเชิญลุงป้าทัดท่าน้องพี่เชิญลุงป้าทัดท่าน้องพี่สามัคคีลูกทานท่านสั่งแสงบุญ ชาตินาพ้นสิบุญส่งทุนแทนสิได้ไปเมืองแมนบ่อนเทวาลอม พากันพร้อมบัดใจท่านไว้หน่อยแม่นสิท่านเล็กดอยบุญได้ทอผู้ ท่านผู้ก็พาแต่งกินท่านหลานก็พากันทำแต่งน้ำชุ่มทาน หลานมาอ่อนวิ่งวอนพ่อแม่แพ่สัทธาญาติน้ำแม่น้ำเจ้าผู้รวย เอาไปช่วยสร้างวัดศาลาศาสนาของเฮาให้หงเฮืองเนืองไว้ ไปท่านใดกันบุญเฮียงเคียงบาสีเจริญก้าวหน้าปันดวงปงหงเฮือง รถที่เคลื่อนจากที่ไกลตากติว่าท่านเวลาให้ดวงมาไว้เปล่า ข้างหลังนี่กำลังร้องเพลง ข้างหลังนี่กำลังร้องเพลงสนุกคืนเกงเป็นเพลงพอลำ อยู่พินดีดพินพอลำ อยู่พินดีดพินพอลำแม่สังทำน่ารักเหลือเกิน ลำเพลลองอยู่ในกองผ้าป่าสามัคคีเจอจ้างามโกถูกนาง นั่งอยู่ข้างบนหน้าต่างงามลายเสือภาษีหลายหลายไหวตามาจอง งามเดียน้องก็ต้องคำแก้มเยี่ยมบาดพนังทรงยิ้มกันสู้เปื้อไปหา พบนวลในขบวนผ้าป่าต้องสวยโสภาบาดตาหน้ามอง หากเธอพาดเป็นเจ้าของพี่ขอจับจองเนื้อทองเป็นแฟน สาย <coughs> โอ้ย มันแก่แล้วรำไม่ได้แล้วพอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณตาทวดนะคะ ขอบคุณมากมากเลยตาทวดลำให้สอง สองสองช็อตเนาะขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ